Hotline Thailand เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
สวัสดีค่ะ ได้เวลามาพบกันเช่นเคยกับ Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริงทางททบ ห้า ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีค่ะ ข่าวแรกวันนี้ไปเริ่มกันที่กิจกรรมตรวจเยี่ยมการฝึกดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริง โดยได้รับเกียรติจากท่านพลเอกวรพงษ์สง่าเนตรผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธานที่สนามฝึกเขาแท่นช้างอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์กันค่ะ
สีสันแห่งกองทัพ สนับสนุนโดย ไฮลักซ์รีโว สีสันแห่งกองทัพวันนี้มากันที่สนามฝึกเขาแท่นช้าง อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ กับภารกิจของพลเอกวรพงษ์สง่าเนตรผู้บัญชาการทหารสูงสุด ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานการตรวจเยี่ยมการฝึกการดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริง ซึ่งเป็นการฝึกร่วมกองทัพไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ เนินคนดูสนามฝึกเขาแท่นช้าง พร้อมด้วยผู้แทนเหล่าทัพและส่วนราชการพลเรือนเข้าร่วมชมการฝึกในครั้งนี้ด้วยค่ะ โดยได้ดำเนินการฝึกในห้วงเดือนพฤษภาคมจนถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สำหรับการฝึกดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริง เพื่อเป็นการแสดงกำลังป้องปรามทางยุทธศาสตร์ เป็นการฝึกตอบโต้โดยกองทัพภาคที่สาม สั่งใช้กำลังกรมทหารม้าเฉพาะกิจร่วมกับกองทัพอากาศตามแผนเผชิญเหตุ ทำการยับยั้งและสกัดกั้นกำลังของฝ่ายตรงข้าม และสถาปนาแนวตั้งรับตามแนวชายแดน โดยมีกำลังทางบกของกองพลทหารม้าที่หนึ่งประกอบด้วย กองบังคับการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่สาม หน่วยเฉพาะกิจกองพันทหารม้าที่สิบแปด หน่วยเฉพาะกิจกองพันทหารม้าที่ยี่สิบหก กองพันทหารปืนใหญ่ที่สามสิบ กองร้อยทหารม้าลาดตระเวน กองพันทหารม้าที่ยี่สิบหก กองพันทหารม้าที่เจ็ด หมวดทหารช่างสนาม กองพันทหารช่างที่แปด และกำลังทางอากาศประกอบด้วยเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก จำนวน สี่ ลำ และเครื่องบินขับไล่กริปเพนจำนวน สอง ลำ สำหรับการฝึกดังกล่าวมีแนวคิดในการบูรณาการฝึกด้านยุทธการ ด้านการส่งกำลังบำรุง ด้านกิจการพลเรือน การระดมสรรพกำลังเพื่อการทหาร การพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลัง การรักษาความมั่นคงภายในและการปฏิบัติการร่วมกับส่วนราชการพลเรือน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเตรียมความพร้อมรบของกองทัพไทย ในการป้องกันประเทศด้านตะวันตก โดยใช้แผนนเรศวรและแผนป้องกันภัยทางอากาศ เป็นแนวทางในการจัดทำแผนยุทธการในการฝึกค่ะ ตลอดจนให้เหล่าทัพได้ทำการทดสอบแผนรองรับการควบคุม และอำนวยการยุทธระดับเหล่าทัพให้สอดคล้องกับกองบัญชาการกองทัพไทย ในโอกาสนี้ท่านพลเอกวรพงษ์สง่าเนตรผู้บัญชาการทหารสูงสุดยังได้ให้โอวาทแก่กำลังพลเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถด้วย
การฝึกเนี่ยมันถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับของทหาร แล้วก็ภารกิจในการป้องกันประเทศเนี่ยถือว่าเป็นภารกิจหลักที่สำคัญที่สุดประการหนึ่งของกองทัพ เราก็จะต้องมีการปฏิบัติการร่วมกันทั้งสามกองทัพ ทั้งกองทัพบก กองทัพเรือและกองทัพอากาศ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์และก็สภาพแวดล้อมในขณะนั้นว่าจะต้องใช้กำลังเพชรอะไรบ้าง การฝึกอันนี้ก็จะเป็นการทำให้เราได้มีบทเรียนในการที่จะไปปฏิบัติการจริงในอนาคตถ้ามีความจำเป็นครับ
Hotline Thailand. Hotline Thailand.
และช่วงนี้เราจะไปติดตามกิจกรรมสัมมนาการนำระบบหุ่นยนต์อัตโนมัติเพื่อเพิ่มศักยภาพกำลังผลิตและเพิ่มคุณภาพในอุตสาหกรรมกันในช่วงข่าวดีมีให้ดูค่ะ
ข่าวดีมีให้ดูสนับสนุนโดย สถาบันไทยเยอรมัน เราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าปัจจุบันการใช้หุ่นยนต์อัตโนมัติในวงการอุตสาหกรรมนั้นมีบทบาทสำคัญเป็นอย่างมาก ทั้งนี้เพื่อเพิ่มศักยภาพและคุณภาพในกระบวนการผลิต และขยายขีดความสามารถให้ทัดเทียมกับคู่แข่งข่าวดีมีให้ดูวันนี้มากันที่งานสัมมนาในหัวข้อการนำระบบหุ่นยนต์อัตโนมัติเพื่อเพิ่มกำลังผลิตและเพิ่มคุณภาพในอุตสาหกรรมไดแคสติ้งซึ่งจัดขึ้นโดยสถาบันไทยเยอรมันและบริษัทซันเมอิกแมคคานิคอลประเทศญี่ปุ่นซึ่งเป็นองค์กรที่มีความเชี่ยวชาญในการออกแบบปรับปรุงและพัฒนากระบวนการผลิตในอุตสาหกรรมไดแคสติ้งโดยมีนายจิรศักดิ์เยาวสกุลผู้อำนวยการสถาบันไทยเยอรมันเป็นประธานกล่าวต้อนรับและเปิดการสัมมนาณศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนาในงานได้รับเกียรติจากอาจารย์มานพทองแสงผู้อำนวยการศูนย์เครื่องจักรกลและระบบอัตโนมัติสถาบันไทยเยอรมันมาบรรยายในหัวข้อแนวโน้มการพัฒนาและการนำระบบหุ่นยนต์อัตโนมัติมาใช้ในอุตสาหกรรมไดแคสติ้ง มิสเตอร์คาซุโอะคูโบตะประธานบริษัทซันเมอิแมคคานิคอลประเทศญี่ปุ่นให้เกียรติบรรยายในหัวข้อการนำระบบหุ่นยนต์อัตโนมัติเพื่อเพิ่มกำลังผลิตและเพิ่มคุณภาพในอุตสาหกรรมไดแคสติ้งโดยได้รับความสนใจจากผู้ประกอบการและนักศึกษาร่วมสัมมนา นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเสวนาในหัวข้อความคุ้มค่าในการนำระบบหุ่นยนต์อัตโนมัติมาเพิ่มกำลังผลิตในอุตสาหกรรมไทย โดยมีตัวแทนผู้ประกอบการบริษัทผู้ผลิตและนำเข้าหุ่นยนต์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น ได้แก่มิสเตอร์มาซาชิ ซุกุโร่ ตัวแทนจากฟานักไทยลิมิเต็ด และมิสเตอร์โยชิอากิ ยามาโมโตะ ตัวแทนจากยัสกาวะอิเล็กทริกไทยแลนด์ มาร่วมให้ความรู้ใหม่ๆแก่ผู้ร่วมรับฟังในงานนี้ด้วยค่ะจากการแข่งขันที่เพิ่มมากขึ้น การเกิดตลาดใหม่ การเพิ่มขึ้นของคู่แข่งในภูมิภาค และประเทศคู่แข่งที่มีความพร้อมของค่าจ้างแรงงาน สร้างผลกระทบต่อผู้รับจ้างผลิตของไทย ทางด้านต้นทุน คุณภาพ และความสามารถในการผลิต จึงทำให้รูปแบบการผลิตที่ใช้อยู่ในปัจจุบันมีความจำเป็นต้องปรับเปลี่ยน โดยนำหุ่นยนต์อัตโนมัติเข้ามาใช้ในกระบวนการผลิตมากขึ้น เพื่อการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมไทยให้ก้าวหน้ารองรับการเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนด้วยนั่นเองค่ะ
โดยวันนี้การสัมมนาเนี่ยก็จะเป็นการสัมมนาในเรื่องของการนำระบบหุ่นยนต์อัตโนมัติเข้ามาเพิ่มการผลิต แล้วก็มา รักษาคุณภาพการผลิตในอุตสาหกรรมที่ใช้ die casting นะครับผมเชื่อว่าในทุกอุตสาหกรรมทุกสาขานะครับวันนี้มีความจำเป็นที่จะต้องนำระบบอัตโนมัติเข้ามาใช้เพื่อการผลิตที่มีคุณภาพ การผลิตที่สม่ำเสมอ การผลิตใน volume ใหญ่นะครับรวมถึงในเรื่องของ skill labor ซึ่งเราจะมาทดแทนในเรื่องของแรงงานนะครับ การนำระบบอัตโนมัติเข้ามาใช้เนี่ยก็สามารถที่จะมาทดแทนแรงงานบางส่วนได้นะครับ เราจึงเห็นว่าวันนี้เนี่ยทั้งสองเรื่องในเรื่องของ die casting ด้วย ในเรื่องของการนำระบบอัตโนมัติเข้ามาช่วยในการผลิตในอุตสาหกรรม ของ die casting นะครับก็เชื่อว่า จะเป็นประโยชน์ต่อผู้เข้ารับฟังสัมมนาในการที่จะนำระบบอัตโนมัติไปประยุกต์ใช้ในโรงงาน
Hotline Thailand. Hotline Thailand.
และช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปพบกับสีสันบรรยากาศการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก สองพันสิบห้า ในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ
โตโยต้า
สปอร์ตฮอตไลน์สนับสนุนโดย
ราชันแห่งวงการ
โตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก
เป็นเบอร์หนึ่งมาทุกยุคสมัยเป็นขวัญใจคนไทยตลอดกาลทั้งโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกโตโยต้าลีกครับ สุดยอด
หากพูดถึงสโมสรฟุตบอลที่มีฐานแฟนบอลหนาแน่นที่สุดทีมหนึ่งต้องยกให้กับเจ้าแมวพิฆาตสวัสดิ์แคทนครราชสีมา เอฟ ซี ค่ะ แม้จะเป็นทีมน้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยพรีเมียร์ลีกเป็นฤดูกาลแรก แต่ขึ้นชื่อว่าเป็นทีมประจำเมืองโคราช ประตูสู่ภาคอีสาน มีกองเชียร์นับหมื่นคอยสนับสนุน ล่าสุดในศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก สองพันสิบห้า นัดที่ สิบสี่ สวาทแคทได้เปิดบ้านที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาจังหวัดนครราชสีมา รับการมาเยือนของแชมป์เก่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ซึ่งนัดนี้ถือว่าเป็นสุดยอดบิ๊กแมตช์บนแผ่นดินอีสาน ที่แฟนบอลเจ้าถิ่นรอคอยมาหลายปี ที่จะพิสูจน์ฝีเท้ากับยอดทีมอย่างบุรีรัมย์ว่าลูกหลานย่าโมวันนี้ก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กัน
คือรอวันนี้มานานคือบิ๊กแมตช์ของภาคอีสานเลยนะครับ จริงๆแล้วก็อยากได้สามแต้มอยู่ที่บ้านของเราครับผม
บุรีรัมย์ก็ดีใจนะคะที่มีโอกาสมา เยือนสวัสดิ์เคสณสนามนี้นะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นคู่แมตช์ที่ ที่สูสี
อ่า
นะอย่างน้อยบุรีรัมย์ก็ขอสามแต้มกลับบ้านเหมือนกันค่ะ
เราเอาสามแต้มกลับบ้านเราอ่า
จากกระแสฟุตบอลไทยฟีเวอร์จนทำให้คนทั้งประเทศหันมาสนใจลีกลูกหนังในบ้านเรามากขึ้น จนยอดผู้ชมในแต่ละนัดเกินหมื่นคน โดยเฉพาะนัดนี้แฟนบอลกว่า สามหมื่น คนที่ตามมาเชียร์ทีมรักยังส่งผลให้เศรษฐกิจการค้าขายของชาวบ้านในท้องถิ่นคึกคักเป็นอย่างมากค่ะ เรียกได้ว่าฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกนำความสุขมาสู่ชุมชนอย่างแท้จริง
เฉพาะนัดนี้ค่ะ บุรีรัมย์กับโคราชค่ะ สวาทแคทนัดนี้หยุดโลกแล้วขายดีที่สุดแล้วเราอยากให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปค่ะ ฝากขอบคุณสปอนเซอร์สวาทแคทและบุรีรัมย์นะคะ ทุกสปอนเซอร์ที่สนับสนุนงานนี้ทำให้ประชาชนตรงนี้ลูกหลานตรงนี้มีงานทำโดยที่ไม่ไปมั่วยาเสพติดค่ะ
มาถึงเกมในสนามท่ามกลางแฟนบอล สามหมื่นห้าพัน คน ซึ่งเป็นยอดผู้ชมที่สูงสุดในประวัติศาสตร์ของไทยพรีเมียร์ลีก ครึ่งแรกเจ้าบ้านออกนำไปก่อนจากสราวุธมาสุข หลังจากนั้นก็มีโอกาสอีกหลายครั้งแต่พลาดไปอย่างน่าเสียดาย เข้าสู่ครึ่งหลังบุรีรัมย์เล่นได้ดีขึ้นและมาตีเสมอได้สำเร็จจากสิทธิโชคกันหนู ซัดเข้าไปหมดเวลาเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง แบ่งกันไปคนละแต้มบุรีรัมย์ยูไนเต็ดรั้งจ่าฝูงตามเดิม ส่วนเจ้าบ้านก็อยู่ที่สิบ อันดับไม่ขยับเช่นกันค่ะ
ดีใจมากครับ ก็ที่โคราชทำผลงานได้ ดีเท่าบุรีรัมย์นะครับ ก็รอรอมาหลายปีแล้วครับ จังหวัดใหญ่ ก็ถือว่าถึงเวลายักษ์ตื่นสักทีหนึ่งก็อยากให้เชิญชวนนะครับ กันมาดูเยอะๆ ฟุตบอลไทยเรามาถูกทางแล้วนะครับ ก็เป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จฟุตบอลไทยครับ
และในเย็นวันนี้ศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก สองพันสิบห้า ก็มีคิวลงเตะกันครบทุกคู่ ติดตามได้ที่ตารางการแข่งขันได้เลยค่ะ
ทั้งหมดคือ Hotline Thailand ในวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณรถยนต์โตโยต้าที่ให้การสนับสนุนรายการของเรามาตลอด และขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กรุณาติดตามรายการค่ะ พบกับ Hotline Thailand ได้ใหม่ทางททบห้าในวันพรุ่งนี้ เก้านาฬิกาสามสิบห้านาที วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง